Hoy tiene pila coloma va hoy tao wilada niaya we na no 28 chule pacho tenisia le dar kilo kilo nui chien ko guin pa lo ya ma leña kilo ka chi ya ba o wi chan tu no no ta lu kilo nui dar po le no เออจุลีเนาะจอดะจอดะกิลอนอุจิเกบอมาเดดิชอมบอวะชอมบอรุดาปุยดาแลเออนูเกบออานูโอยากันมงละยาบังมากดีแหละอุ้ยบังมากหาทีลามลาเนาะเออ <Gülüşmeler> <laughs> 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 กวนาะตนี่ยตามาลาสาดเจพดาวบ้าหาลกลกวยใหญ่นาให้กว่าวมอชอแร่เด็กไอ้ชู้ที่ตามาตปีรีไปเนอตาปีีไปกันเนตากไว้อที่ใหญ่ที่านี่มั้งอะอะเพราะเ้เลียฟูเลี้เตียอมวยพนักควากลกันไม่บาน ที่เช <si suppression> ่นนอนเราโอมาคนโดนพูเนี่ยไมเล่นอลไม่อนอมนเ่าเลีลี่เหรีได้เล่เลีลี่เนี่ยไม่เอามามามาได้ยูดกเลจานนอตลไม่นอนก็ชาล่ะสามแสน

rồi. À. Đó, chờ lên tôi nói. Ừ. đi đi nha. Hãy subscribe cho क्लो और है